มันแค่วางขวางทางผมใช่ไหม แค่ถ่วงเวลาให้ผมไปช้าลง งั้นเหรอ อุ้ยเร็วมาก โดนมึนไปอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย ฮึบ อุ้ย หยุด อุ้ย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 ไปไม่ได้
สุริยะคราดพราดสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ อยู่ในเกม Eye the Horror นะครับ ก็ผมเคยเล่นเกมนี้เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ และผมก็ได้พูดว่าถ้าเกมนี้มีด่านใหม่หรือว่าตัวละครใหม่ออกมา ผมจะกลับมาเล่นนะครับ และก็เป็นเช่นนั้นครับ เพราะว่า วันนี้ตัวละครใหม่ถูกปล่อยออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือผีแม่มดนะครับ เขาบอกว่าเป็นคฤหาสน์ต้องคำสาปนะครับ ด่านนี้เราจะเล่นกันในระดับปานกลางนะครับ ไม่รู้ว่าจะโหดสักแค่ไหนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปรับชมกันเลย ระหว่างที่กำลังโหลดเกมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผม หรือจะคอมเมนต์ก็ได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ อย่างที่รู้ๆกันคลิปเราก็ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เลย นะครับ คอมเมนต์ให้หน่อยละกันนะครับ โอเคเข้ามาในโหมดแล้ว โหมดเดิมเปล่าวะ แต่รู้สึกสวยมากเลยนะ รู้สึกห้องมันดูสวยมากเลยครับ ก็ระดับปานกลางนะครับที่ผมเล่น เพราะฉะนั้นก็ประมาณ 20 ถุง คือจริงๆถึงจะเป็นผีแม่มด ซึ่งเราก็อยากเห็น แต่ว่า ผมก็คงไม่ยอมตายให้เพื่อที่ จะได้เห็นหรอกนะครับ เราก็จะเล่นอย่าง จริงจังนะครับ หรือพูดตรงๆก็คือจะพยายามหลบหลีกให้ได้แบบดีที่สุดนะครับ ไม่รู้มันจะมาไม้ไหนจริงๆ ตอนนี้ยังไม่รู้สึกถึงนะครับ เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆก่อนนะครับ 20 ถุง ไม่รู้เสียงมันจะเป็นแบบไหนนะ ผมได้อายมาชิ้นหนึ่งลองใช้ดูดีกว่า ว่ายัง เก็บไว้ก่อน จังหวะนี้มัน ยังไม่เหมาะจะใช้ครับ ผมต้องเอาไว้ใช้ช่วงที่มัน สำคัญจริงๆ ยังดีนะครับ เปิดมาด้วยด่านคฤหาสน์ ซึ่งผมนี่ก็ จำด่านคฤหาสน์ได้ดีว่าเล่นยังไง เป็นด่านเดียวครับที่จำได้ แบบว่าจำ ห้องได้ค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ถือเป็นจุดได้เปรียบอยู่ข้างหน้าเปล่าวะ โอเคไม่อยู่เนาะ ทำไมคุมยากจังวะ อุ้ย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  อุ้ย โหเป็นเสียงคำพูดมาเลยอะ สุดว่ะ สุดจริง เก็บก่อน ไม่อยู่ละ ไม่สั่นสะเทือนแสดงว่าไม่อยู่ ถ้ามันอยู่เราก็ต้องได้ยินเสียง อุ๊ย อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรครับ ฮึบ ชึบ อุ๊ย อุ๊ย ชิบ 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 มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยผมไม่รู้มันคืออะไร ผมมึนหัวเลยเมื่อกี้ มันคืออะไรวะ ไม่มีคำใบ้เหรอ คำใบ้อยู่ที่ต้นเกมแต่อ่านไม่ทัน แม่งตัวหนังสือไปโคตรเร็ว ก็เลยไม่ได้อ่าน มาแล้วมาแล้ว คือจริงๆมันก็มีคำใบ้ให้อ่านนะครับ ตอนเริ่มเกมแต่ผมอ่านไม่ทัน เพราะตัวหนังสือไปเร็วมาก นี่ครับ ตอนนี้เก็บไปได้แล้ว5ถุงนะครับ โอ้โห สั่นสะเทือนเลื่อนลั่น มันพูดอะไรวะ แล้วของที่มันทิ้งไว้คือ ผมไม่รู้มันทิ้งอะไรไว้อะ น่าจะไม่อยู่แถวนี้นะ หุ้ย ทิ้งไว้อีกแล้วอะ อะไรวะ ทุบเลย ทุบเลย ฮึบ ชึบ ไม่โดน มึน โอ้โห มึน มึน มึนมาก มึน มึน ไปเข้าห้องไม่ถูก โอ้ยังมึนเนี่ย ถ้ากดพลาดคือยังมึนครับ ต้องพยายามกดให้ตรง เฮ้ย มาอีกแล้ว ดังมาก โอ้โห เก็บไปได้6ถุงเอง สถานการณ์ย่ำแย่มากเลยครับ แย่มาก คือมันมึนน่ะ มันมึนแบบ หนักมากเลยครับ เราคิดว่าน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ เดี๋ยวรอมันไปก่อนแล้วกันครับ ถ้ามันไปล่างเราจะขึ้นบน ถ้ามันไปบนเราจะลงล่างนะครับ แต่มันยังอยู่ชั้นกลางอยู่ เดี๋ยวดูอยู่ชั้นไหน โอเค ขึ้นชั้นบนไปแล้วครับ โอเค ถ้ามันขึ้นบนเราก็ลงล่างเนาะ ทำไมมัน ผมรู้สึกมันมึนยังไง เนี่ย เฮ้ย ทำไมดูมึนๆวะ แปลกจัง นี่ขนาดยังไม่ได้ถือยานะ ยังมึนขนาดนี้ เปิดเลย แชะ โอเค โดน โดนแล้วเกิดอะไรขึ้นนะ ก็ไม่เห็นจะเกิดอะไรขึ้นเลย แชะ อุ๊ย ไม่โดน มึนแล้วครับ โอ้โห มึน มึน ถ้าทุบไปได้เรื่อยๆจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจ นี่ลงมาล่างว่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าทุบเรื่อยๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับ จริงๆมันก็มีคำใบ้ให้อ่านแหละ แต่ไม่อยากอ่าน <laughs> อยากให้คอมเมนต์มากกว่า อยู่ไกลมาก เหมือนเสียงพูดอยู่ข้างหูเลย ไปยัง ก็ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วครับ โอเค ไปเก็บของอย่างสบายใจหน่อย อยู่ใกล้แล้วมัน ตื่นเต้น มันทิ้งของอีกแล้วอะ แชะโอเคโดนพอดี ทุบทิ้งละ มันทำไว้ทำไมนะ แต่ผมมีหน้าที่พัง มึงทำได้กูก็พังได้ โดนวะโอ้โหมึน มึน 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 ฮึบโดน นี่มาเหรอมาเหรอ ไม่เสียงมาแล้วผมขยับไม่ได้เกิดอะไรขึ้น โอเค ไปก่อนไปก่อน อู้มันวางไว้เต็มเลยอะ ฮึบอุ้ยมึน โดนละ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไป ใจเย็นใจเย็น อุ้ยดังมาก ดังมากครับ เฮ้ยมันบอกวิ่งเดี๋ยวมาทางไหน ยังงงอยู่ว่ามาทางไหน จะได้วิ่งถูกวิ่งก่อน หาจุดหลบก่อน หลบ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  มาทางไหนวะ ไม่รู้แต่เสียงดังมาก คิดว่าอยู่ชั้นล่างแน่นอนครับ เสียงดังขนาดนี้ มึงขึ้นไปชั้นอื่นเถอะ มีตั้งหลายชั้น มึงจะวนอะไรนักหนากับชั้นนี้ ปล่อยโอกาสให้กูบ้าง เห็นใจกูเถอะ หลอนดีหลอนดี แต่ผมยังไม่อยากเจอนะครับ ถึงอยากเห็นหน้าก็เถอะ แต่ผมก็ไม่ได้อยากเจอถึงขนาดที่ จะมาให้ชีวิตผมย่ำแย่ ไม่เอาไม่เอา เราไม่ยอมอยู่แล้ว เราจะไม่ยอมเจอ ถึงแม้อยากเจอก็ตาม ถึงแม้อยากเจอแต่ผมก็จะไม่ยอมเจอ ตรงนี้เสี่ยงมากเลยครับ ถ้ามันกำลังลงมาพอดีนี่นะ จะเป็นอะไรที่โปะปะกันมากเลยอุ้ยเพียบเลย อุ้ยโดน อุ้ยมึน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  มึนมึน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ อุ้ยอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิวิ่งก่อน อย่าพึ่ง ยังมีไอเทมมาขวางทาง โอ้โห โอ้โห นี่เจอหน้าเลยครับ แต่ว่าไม่วากนะ ก็ถือว่าดีครับดีที่คุณนายไม่วากนะครับผมนึกว่าจะวากซะแล้ว ทำไมมันดูแบบ หน่วงๆแปลกๆจังเลยวะลองดูที่การตั้งค่าดิ มันก็ปกตินี่หว่า ทุกอย่างดูปกตินะ ทำไมด่านนี้มันรู้สึกผมรู้สึกมันเคลื่อนไหวแปลกๆ ทำไมวะ ไม่เข้าใจเลย หลบก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมจะเข้าห้องอ่ะ ทำไมมันดีด มันแปลกๆอ่ะ ไม่น่าเกี่ยวนะ ทุกอย่างดูปกติ แต่ว่าทำไมมันเหมือนมีความเมาในระดับหนึ่ง รู้สึกอย่างนั้นเลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ต้องเล่นโหมดธรรมดาเพื่อปลดบล็อกด่านนี้อยู่แล้ว ซึ่งพอผมเล่นโหมดธรรมดามันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแบบนี้นะ คือมันมีความรู้สึกมันเวียนหัวนิดนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจเลยครับ แต่ด่านนี้ผมรู้สึกมีความเวียนหัวนิดๆนะครับ ปลดก่อน ชึบ อุวินเป็นหนึ่งดอก โอ้ยโดนแล้ว แล้ววางเยอะด้วยนะ ฮึบ โอ้โห ไม่ได้อะ มันเร็วเกิน มาแถวนี้เหรอ หลบก่อนงั้นนะ มันอยู่แถวนี้ หลบก่อน มันอยู่แถวนี้ด้วย คุณนายมาแถวนี้ ผมต้องหลบ เนี่ย เห็นไหม ผมหันแค่นิดเดียวเองนะเมื่อกี้ แต่มันเป็นกับหลังหันเลยอะ คืออะไรวะ คือเล่นโหมดกระสือมันไม่ขนาดเนี้ย ไม่รู้นะ แต่ผมคิดว่าผมไม่ได้คิดไปเองแน่เลย กับด่านเนี้ยมันแปลกจริง มันแปลก คือผมเล่นโหมดปกติอะมันขยับจอไม่ง่าย มันขยับจอไม่ยากแบบเนี้ย แต่โหมดเนี้ยรู้สึกขยับจอยากมากเลยครับ แปลกใจเหลือเกิน ได้19ถุงนะครับ คิดว่าไม่มีอะไรยาก ถ้าได้19ถุงแล้ว คงจะรอดพ้นอย่างรวดเร็ว อยู่ไหนอะ ชั้นไหนเนี่ย โอ้ย ขึ้นมาชั้นบน ชั้นบน ชั้นบนอะไร ชั้นบน ชั้นบน ทำไมพูดสำเนียงเหน่อจังวะ ดูดิลงไปยัง รีบลงไปเลยนะ จะลงหรือยัง จะลงแล้วเนาะ โอเค มันลงแล้วผมก็จะได้สุขสันต์หน่อย มีหนูด้วย โอ้ย อ่ะ ครบแล้วครับ มาไขประตู ทำไมรู้สึกเหมือนมันอยู่แถวๆนี้เลยวะ แต่ถ้ามาจังหวะนี้มัน ผมเดือดร้อนนะเนี่ย มันแค่วางขวางทางผมใช่ไหม แค่ถ่วงเวลาให้ผมไปช้าลง งั้นเหรอ อุ้ยเร็วมาก โดนมึนไปอีกทีหนึ่งแล้วเนี่ย ฮึบ อุ้ย หยุด อุ้ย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 ไปไม่ได้ โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งดอก โอ้ไม่น่าเลย รีบไปดีกว่าครับ ต้องรีบออกไป ต้องหาทางออก ไปทางไหนวะทางออก งงละ แต่ถุงได้ครบแล้ว ผมต้องรีบออกไปครับ ต้องรีบลงไปชั้น2แล้วก็รีบเปิดประตูออกไปเลย มันหน่วงเกินไปแล้วเฮ้ยมาเหรอ มาเหรอ หลบก่อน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  มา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  มันมา มันมา ส่องก่อนส่อง นี่ไงมันอยู่ตรงหน้าห้องเราพอดีเลย เนี่ยรอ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  รอรอแป๊บรอแป๊บ การจะออกไปมันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่า ไม้กางเขนมันก็ขวางทางผมอยู่เต็มไปหมดเลย การที่จะออกไปก็ ไม่ง่ายเท่าไหร่ พยายามไปช้าๆเนาะ เพราะถ้าไปเร็วเดี๋ยวโดนติดกับดักมัน แล้วต้องมาเสียเวลาปลด ใจร้ายอ่ะ อยู่หน้าประตูแล้วอะโอ้โหแล้ววาง <laughs> คือเดินไปยังไงมึงก็ต้องเหยียบ ถ้ามึงอยากออกประตูยังไงมึงก็ต้องเหยียบประมาณนั้น ได้ครับ นี่รอดรอด ถึงหน้าประตูแล้ว เปิดประตู เรียบร้อย ผมใช้เวลาทั้งหมด 12 นาที ควรจะทำให้ได้ 6 นาทีเหรอ บ้าหรือเปล่า ใครจะไปทำได้วะ นี่ครับ ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับ บังคับยากนะด่านนี้ ผมมีความรู้สึกบังคับยากจัง ไม่รู้มันเกี่ยวหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่ามันเกี่ยวแน่นอน เพราะว่า มันบังคับยาก คือการที่ผมจะเล่นด่านนี้ได้อะผมต้องเล่นโหมดพื้นฐานให้มันปลดบล็อกก่อนไง แล้วตอนที่ผมเล่นโหมดพื้นฐานน่ะ คือมันเล่นลื่นมาก แต่พอมาเล่นโหมดเนี่ยมันรู้สึกแบบ มันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา รู้สึก มันกวนตีนนะครับ แต่ก็สามารถผ่านได้นะครับ ก็ตัวละครไม่น่ากลัวนะ มันไม่ได้มาวาก คือมันมา มันก็มายืนโผล่กลางหน้าเราแล้วก็หมุนตัวโชว์หนึ่งทีไหม เหมือนมันตั้งใจจะถามแล้วว่าเป็นไงคะ ฉันสวยไหม อะไรประมาณเนี้ย นะครับ ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรมากมายนะครับสำหรับด่านใหม่ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าผมว่างครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับผม บายครับผม